เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้รู้จักและเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะเราได้เห็นตัวอย่างของรายการในวันนี้ไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งจังหวัดชุมพรนั้นนะคะ เป็นประตูสู่ภาคใต้เลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นนะคะจึงมีความสำคัญค่ะ ในการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหายาเสพติด ปัญหาแรงงานต่างด้าวค่ะคุณผู้ชม ที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และมักจะมีการกระทำผิดในลักษณะที่ใช้เส้นทางต่างๆ ในจังหวัดชุมพร เพื่อลักลอบขนย้ายไปยังพื้นที่เป้าหมายค่ะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน คุณผู้ชมครับ จังหวัดชุมพรในเขตอำเภอท่าแซะมีพื้นที่เขตแดนติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าหรือประเทศเมียนมาเป็นระยะทางประมาณ 58 กิโลเมตร เคยเป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวอยู่ที่ตำบลสลุยและตำบลรับร่อ แต่ในปัจจุบันได้ปิดจุดผ่านแดนดังกล่าวไปทำให้มีผู้ที่ต้องการเข้ามาในราชอาณาจักรไทย จะมีการลักลอบเข้ามาในบริเวณช่องทางธรรมชาติกันมากขึ้นครับ ซึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือบริเวณหมู่บ้านช่องหินดาดของตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ส่วนในตำบลใกล้เคียงอย่างตำบลหงเจริญและตำบลสลุย พบว่ามีการใช้เส้นทางเพื่อหลบเลี่ยงจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ในเส้นทางสายหลักครับ ตำบลสลุยแม้ว่าจะมีเขตแดนติดต่อกับประเทศเมียนมาเช่นกัน แต่พบว่ามีการลักลอบเข้ามาในช่องทางนี้ไม่มากนัก เนื่องจากเป็นพื้นที่ป่ารกทึบและเป็นเทือกเขาสูงชัน และอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรด้านทิศเหนือตอนล่าง ที่นอกจากจะมีกำลังทหาร ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดูแลหมู่บ้านชายแดนอยู่แล้ว ก็จะมีกำลังเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ ร่วมตรวจตราพื้นที่ป่าดังกล่าวอีกด้วยครับ
หมู่บ้านนี้ก็ส่วนหนึ่งของตำบลสลุยครับติดอยู่มันมี4ตำบลนะครับที่ติดอยู่กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับตำบลสองพี่น้องสลุยหงเจริญและตำบลรับร่อนะครับประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ขอบเขตและแนวป่าแนวที่ต้องสงวนไว้แล้วก็ ที่ว่าเขตห่วงห้ามที่ว่าเป็นแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แล้วก็ให้ชาวบ้านช่วย ดูแลสอดส่องให้ความร่วมมือหาข่าว ของเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกับทางหมู่บ้านเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าแรงงานต่างด้าวถ้า เจ้าหน้าที่เขตจะออกลาดตระเวนประจำทุกเดือนครับ ลาดตระเวนเชิงคุณภาพดูทุกอย่างครับในเขตเกี่ยวกับเรื่องพันไม้ศึกษาพันไม้ดูสัตว์ป่าการลักลอบ ค้าสัตว์ป่า ยิงสัตว์ป่าหรือว่าบุกรุกแผ้วถางเกี่ยวกับทรัพยากรครับถ้าแรงงานต่างด้าวจะลักลอบเข้ามามันต้องเดินเป็นหลายวันครับมันเป็น50 กิโลเลยแบบนี้มันโซนที่ว่าเป็นป่านี่ต้องเดินทางหลายวันต้องมีเสบียงต้องอะไรแบบนี้ก็มีการประสานให้ร่วมกันดูแลแล้วก็แต่ว่าถ้ามีเกี่ยวกับ ได้ข่าวมาเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวหรือว่ายาเสพติดเนี่ยทางก็ร่วมกับทางหมู่บ้านกรมนแล้วก็ตชด.ตำรวจภูธรแล้วก็เกี่ยวกับยาเสพติดครับเกี่ยวกับ ของกรมนเขาเน้นนะครับเขาประสานมาทางของโน้นก็ติดต่อกันอยู่ทุกเดือนครับ พื้นที่จะมีข่าวแล้วก็ถ้าอยู่ในเขตที่รับผิดชอบก็เราก็นำทางหรือว่า มาประชุมร่วมแนวทางว่าจุดไหนที่มีข่าวมาอะไรแบบนี้เข้าไปตรวจสอบร่วมกันนะครับ
ซื้อกันได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มีคนงาน
มินมิน มินมินไหม
ตำบลสลุยเนี่ยครับมันก็มีพื้นที่ติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมา บางครั้งบางคราเนี่ยเขาก็ใช้ปีนป่ายตามภูเขามาซึ่งเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับแต่เล็ดลอดเข้ามาได้ จะมีปัญหาเรื่องแรงงาน ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองบ้างนะครับ แล้วก็ยาเสพติด จะเป็นการ ขนย้ายครับเป็นการลำเลียงหรือว่า นำออกมาจาก พื้นที่ เพื่อหลบด่านอย่างนี้ครับเพราะว่าด่านเนี่ยจะอยู่แถวถนนหลักกับถนนรองส่วนถนนที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยครับมันจะเป็นเส้นทางหลบหลีกนะครับบางทีก็มีคนในพื้นที่นำเข้ามานะครับแล้วก็มีคนจาก ต่างตำบลหรือว่าคนที่ทำธุรกิจด้านนี้ครับ รู้พื้นที่เขาจะนำหลบเข้ามานะครับจะมีสองส่วนในส่วนนี้ครับ จริงๆแล้วรอบนอกเนี่ยเราจะมีหน่วยงานของรัฐเช่นตชด.หรือว่าทหาร เขาก็มีกองกำลังอยู่ในส่วนตรงนั้นอยู่แล้วแต่ แล้วก็ในด้านของป่าไม้เขาก็ช่วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในส่วนนี้อีกต่างหากครับก็ใช้ในส่วนตรงนี้ครับมาเป็นการแจ้งข่าวให้หน่วยงานได้ มาดำเนินการจับกุมด้านปกครองก็ดีตำรวจแล้วก็ทหารก็ดีครับ
ในพื้นที่ตำบลสลุยซึ่งมีหมู่บ้านเหมืองทองที่มีเขตแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านและยังเป็นรอยต่อระหว่าง3ตำบลการลักลอบเข้ามาของแรงงานต่างด้าวและปัญหายาเสพติดนั้นจะเป็นลักษณะของกองทัพมดซึ่งทำให้ยากต่อการสังเกตจะมีเพียงชาวบ้านและผู้นำชุมชนเท่านั้นที่จะรู้ข้อมูลที่แท้จริงครับ
เรื่องยาเสพติดนะครับ ก็มีการ แพร่ระบาด นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะฮะก็มีอยู่ มากเลยครับ จะทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องรากหญ้านะครับเช่น ไปลักขโมยเครื่องมือการเกษตรของเขามั่งนะครับจึงทำให้เขา ต้องมีต้นทุนที่ต้องหามาใหม่นะครับเครื่องทำมาหากินหายอย่างเงี้ยครับเป็นต้น นะครับก็เลยทำให้พี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนในส่วนนี้ครับจะเป็นผู้เสพแล้วก็เป็นเยาวชนซะมากกว่าครับ ในส่วนนี้แล้วเราก็สำนึกนะครับว่าเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติถ้าเกิดว่า ไปติดยาพวกนี้เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงของประเทศในโอกาสต่อไปครับส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ แนวถนนเพชรเกษมนะครับเพราะว่ามันมีการเคลื่อนย้ายง่าย ในส่วนนี้ครับจะอยู่ในโซนกลางๆของ ตำบลนะครับ ที่อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมและก็ชุมชน ที่มีความเจริญประมาณนั้นครับ
รถหมู่ที่ไทยบ้านเหมืองทองหมู่ที่5ตะเข็บชายแดนสลุยมันไม่มีทางที่เขาเรียกว่าทาง ช่องเดินธรรมชาติมีแต่ผ่านภูเขา ส่วนมากก็มาดูแลเรื่องการ แรงงานต่างด้าวยาเสพติดดูมาด้านในนะครับเพื่อที่จะมีสายข่าวของ ที่ช่องตาเถือที่ว่า ทางเดินที่มีแรงต่างด้าวเดินผ่านได้ก็มีสายข่าวมีผู้ช่วยอยู่ มีชาวบ้านช่วยดูแลถ้าว่า แรงงานต่างด้าวผ่านลงมาก็มีข่าวมาแล้วก็ ผมก็ทางชุมชนก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชรบในพื้นที่เพื่อมาตั้งด่านสกัดณบริเวณแถว บ้านเมืองทองที่นี่ครับจริงๆนะครับถ้าเป็นพื้นที่ของหมู่ที่5นี้เรื่องยาเสพติดที่จะลัดลอดเข้ามาทางตะเข็บชายแดนมันน้อยนะครับมันที่นี่มันเป็นเหมือนกับเป็นทางอ้อมของด่านปปส.ของบ้านยาไทย เพื่อจะหลบหนีเข้ามาอ้อมผ่านด่านไปได้สะดวก หลบเข้ามาครับผ่านทางนั้นทางในนี้มันก็จะผ่านน้อยนะ ส่วนมากมีพ่อค้ายาเสพติดที่เป็นรายย่อยอยู่ในพื้นที่ผมก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่ตั้งด่านตรวจแล้วก็ตามข่าวของชุดทหารบ้างชุดตำรวจบ้างว่า บ้านหลังไหนตรงไหนมีการค้ายาก็เข้ามาตรวจค้นจับกุม
คุณผู้ชมคะที่บ้านเหมืองทองหมู่ที่ 5 ของตำบลสลุยนั้นนะคะ ถูกกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนของจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะได้มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่เสริมสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาแรงงานต่างด้าว ปัญหาการบุกรุกทำลายป่า และยังเป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะในการเกิดภัยธรรมชาติอีกด้วยนะคะ เพราะหมู่บ้านเหมืองทองแห่งนี้ค่ะ มีพื้นที่ติดกับชายแดนระหว่างไทยและพม่า ที่มีเทือกเขาสูงชันเป็นพรมแดนกันค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะไปติดตามการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ ที่ได้บูรณาการร่วมกับกรมการปกครอง กรมป่าไม้ ตำรวจ และทหารที่รับผิดชอบเขตพื้นที่ตามแนวชายแดนทำให้บ้านเหมืองทองแห่งนี้ค่ะ เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ชาวบ้านทุกคนที่นั่นเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีค่ะว่า พวกเขานั้นจะต้องทำอย่างไร เมื่อพบว่ามีบุคคลภายนอกพื้นที่นั้นใช้เส้นทางในหมู่บ้านของพวกเขาในการลักลอบขนย้ายสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะ
ช่วงกรมน.ที่พึ่งของประชาชน
ได้เข้ามาบูรณาการงานร่วมนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการนะครับในการที่จะป้องกันป้องปรามนะครับในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนนะครับ
ในส่วนนี้นะครับเราได้มีการบูรณาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ทหาร ป่าไม้ชรบ อสมนะครับ ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดตั้งด่านนะครับ
ขนแรงงานต่างด้าว
บ้านเหมืองทองมีความสำคัญต่อการป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดและปัญหาการลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เนื่องจากเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่าง 3 ตำบลได้แก่ ตำบลสลุย ตำบลหงเจริญ และตำบลสองพี่น้อง การจะทราบความเคลื่อนไหวของขบวนการที่ผิดกฎหมาย
ด้วยนะครับ
จึงต้องอาศัยการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนให้มากที่สุด
เป็นด่านประจำตรงนี้นะครับเพราะว่า
สร้างความตระหนักรู้ว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน และเป็นอุปสรรคในการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งหากไม่เร่งแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ และขยายไปในเขตเมืองเพิ่มมากขึ้น นั่นจึงทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ต้องเข้ามาพัฒนาและดำเนินการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในหมู่บ้านชายแดนครับ
เจอในส่วนของแรงงานที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณสุภาพขับรถยานพาหนะในพื้นที่เหมืองทอง สอบถามนิดนึงว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยเรามีเส้นทางคมนาคมเป็นเส้นทางหลักเป็นเส้นทางเดียวที่จะต้องมุ่งสู่ ภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลำเลียงสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับก็จะผ่านจังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจับกุมเนี่ยครับทางเจ้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะจับกุมแล้วก็สกัดกั้นได้อยู่ตลอดเวลาครับที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือ พื้นที่ในส่วนของ จังหวัดชุมพรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะติดอยู่ด้วยกันหลายจังหวัดนะครับด้านส่วนบนเนี่ยเราก็จะติดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเราก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนเนี่ย ที่ไม่เคยปรากฏข่าวสารมาก่อนว่ายาเสพติดเนี่ยมันจะ ทะลักมาทางด้านนี้นะครับแต่ว่าถ้าสิ่งผิดกฎหมายด้านอื่นเนี่ยนะครับก็เคยมีบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องของแรงงานนะครับซึ่งในส่วนของอำเภอท่าแซะเนี่ยพื้นที่ที่ติดในตะเข็บชายแดนก็จะประกอบไปด้วยตำบลลับล่อตำบลสองพี่น้องตำบลหงเจริญและตำบลสลุยนะครับในส่วนของตำบลสลุยนี่ก็คือมีหมู่บ้านเดียวก็คือหมู่บ้านที่5บ้านเหมืองทองนะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้มันจะเชื่อมต่อในส่วนของตำบลลับล่อตำบลหงเจริญและตำบลสองพี่น้องก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้บูรณาการกำลังในการร่วมจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะเพื่อการสกัดกั้นครับก็ในส่วนนี้ของ ลำพังชุดผมเองเนี่ยนะครับที่ปฏิบัติอยู่ก็คือเราจะต้องสร้างแหล่งข่าวหน่วยข่าวในพื้นที่นะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับรวมถึง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับในส่วนแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับเมื่อปรากฏข่าวสารนะครับ แหล่งข่าวเหล่านี้นะครับก็จะใช้การติดต่อสื่อสารที่ไวที่สุดโดยเฉพาะในปัจจุบันก็คือน่าจะเป็นทางด้านโทรศัพท์นะครับในการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าทำการสกัดกั้นขั้นต้นครับ
หมู่ที่ 5 นี้เป็นการ เขตแนวชายแดนติดต่อนะแต่มันไม่มีช่องทางผ่านนะ เราก็จะ ตั้งสกัดเพื่อ ให้ ไม่ให้มีการลักลอบจาก ผ่านเขตของเรานะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาก็มีการจับกุมได้นะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อตรวจพบแรงงานต่างด้าวนะครับที่ผิดกฎหมายนะครับ เราจะ ดำเนินการทำการจับกุมและก็ส่งตัวไปที่ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 414 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลหงเจริญนะครับ เพื่อทำการ ตรวจคัดกรองโควิด -19 ก่อนนะครับเมื่อผ่านการ ตรวจคัดกรองโควิดเรียบร้อยแล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรสลุยครับแล้วก็ด้านยาเสพติดช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีการพบผู้ครอบครองนะครับมีไว้ในครอบครองเป็นส่วนใหญ่นะครับ จำหน่ายนั้นก็มีไม่มากนักนะครับในข้อหาจำหน่ายแต่ว่าในข้อหาครอบครอง เป็นจำนวนมากนะครับ ที่ดำเนินการจับกุมได้ และเยาวชนที่ เสพนะครับเราก็จะใช้โครงการชุมชนบำบัดนะครับ เข้ามาบำบัดนะครับโดยบูรณาการร่วมระหว่างกรมน.ทหารและฝ่ายปกครองนะครับทำชุมชนโครงการบำบัดไว้ในตำบลสลุยครับซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปจำนวน3หมู่บ้านครับมีหมู่ที่1ตำบลสลุยหมู่ที่2และหมู่ที่6นะครับสำหรับหมู่ที่5แห่งนี้ก็อยู่ในแผนการ เข้าโครงการในเดือนถัดไปนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดหรือปัญหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จะไม่สามารถปราบปรามให้หมดไป แต่สามารถป้องกันและเฝ้าระวังเพื่อลดจำนวนผู้กระทำผิด โดยอาศัยกำลังของประชาชนในพื้นที่ ในการตรวจตราบริเวณหมู่บ้าน และแจ้งข่าวสารที่ผิดปกติแก่เจ้าหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วและเป็นขั้นตอน ซึ่งต้องผ่านการอบรมทักษะและสร้างความเข้าใจจากชุดพัฒนามวลชนในพื้นที่ครับ
ครับสำหรับภารกิจนะครับก็ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนนะครับรับหน้าที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในระดับหมู่บ้านนะครับเพื่อให้หมู่บ้านเข้มแข็งนะครับ ดำเนินการพัฒนา ศักยภาพของผู้นำนะครับแล้วก็ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับกองกำลังภาคประชาชนให้สามารถ ปฏิบัติงานได้อย่างเข้มแข็งครับก็ของเราก็จะมีการ อบรมการฝึกแล้วก็ทบทวนนะครับ เราจะมีโครงการ ฝึกอบรมราษฎรอาสาเพื่อป้องกันภัยยาเสพติดนะครับ โดยการปฏิบัติ หน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับเราจะมีการฝึกให้เขาได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ การ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็การ รักษาความปลอดภัยของระดับหมู่บ้านครับโดยการนำของท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นหัวหน้าชุด
ชาวบ้านเขาไม่บ่นบอกเขาว่า มันก็ดีเหมือนกันเขาว่านะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มีมาตั้งด่านตรวจ เฉพาะคนที่เขาไม่ทำผิดกฎหมายจะมีการตั้งด่านอยู่ประจำทุกเดือนครับเดือนละ1 ครั้งแล้วก็ ถ้ามีข่าวมาเหตุการณ์ด่วนเกิดขึ้นก็เรียกชุดเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่หน่วยงานในพื้นที่เช่นทหารของกอ.รมน.ของสภ.สลุยมาร่วมกับเจ้าหน้าที่ของชรบในพื้นที่ของกำนันของผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่มาร่วมกันครับก็ขอความร่วมมือจาก ชาวบ้านบ้านเหมืองทองทุกท่านเพื่อจะ ได้ร่วมกันปราบปราม คุ้มกันยาเสพติดโดยเฉพาะลูกหลานใน บ้านเหมืองทองและหมู่บ้านข้างเคียงจะได้ปลอดยาเสพติดเพื่อจะได้ หมู่บ้าน มั่นคงอยู่เย็นเป็นสุข มั่งคั่งยั่งยืนตามรัฐบาลประกาศครับ
คุณผู้ชมคะ นอกจากแผนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และแผนการบริหารจัดการผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ที่ชาวบ้านเหมืองทองได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ในการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาแล้วนะคะ ในตำบลสลุยแห่งนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งหมู่บ้านนั่นก็คือหมู่ 2 บ้านใหม่สมบูรณ์ที่เป็นหมู่บ้านชั้นในที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้เข้าไปติดตามในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคง การพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงต่อไปของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป